เอโยท3 let's go.
ภาษาไทยมีคำยืมมาจากหลายประเทศทั้งบาลี สันสกฤต อังกฤษ จีน และเขมร วันนี้จะเล่าด้วยกันสองอาณาเขต คือจีนและเขมรแบ่งกันไปตามประเทศ โดยประเทศจีนยึดธุรกิจของฮกเกี้ยนเข้ามาในประเทศไทยใช้คำไม่มีเปลี่ยน ไทยเราจึงรับมาจากการค้าขายและเล่าเรียนทำให้ภาษาไทยมีคำที่ใช้กันหมุนเวียน
นิยมชวนายุทั้งตีและจัตวากวนก๋งเกี๊ยวเจ๋งก๋วยเตี๋ยวก็มา ทั้งคำเรียกญาติต่างๆ นานาก๋งกี้ซอเต็กอากงละอาม่า
สถานีต่อไปคือภาษาเขมรครับ นิยมใช้กันในคำราชาศัพท์พระโขนงพระโขนงเสด็จเสวยไงครับ สังเกตให้ดีๆมีสองพยางค์ศัพท์กับหลักการต่อไปขึ้นต้นด้วยบำบันหากเจอคำที่ใช่เข้าใจตรงกันบรรทัดบรรจบบำรุงบำเรอนั่นคือคำเขมรจะใช้กันโดดเด่น
นิยมสะกดด้วยจะรันสริผะเด็ดบาดันเจริญนานห้ามผิด หากจำได้แล้วช่วยกันสักนิดเพื่อนเพื่อนด้วยกันอย่าจำกันผิดผิด